สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไม่ได้มาขายรถ แต่ผมจะพามาซื้อรถครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดสมุทรสาครนะครับ เป็นตลาดมหาชัยนะ โดนลูกค้าเท คำว่าเทที่นี้คือลูกค้านัดไว้เร็วอย่างเร็วเลย เราก็รีบมา พอมาถึงลูกค้าบอกยังไม่ออกจาก ที่ทำงานเขาไม่เป็นไรก็เลยมาไหว้พระขอพรเผื่อได้ลดราคาถูกๆกลับไป แล้ววันนี้เราจะไปซื้อรถอะไรตามไปดูครับผม
Yeah, she's got some nice long hair and you know that
โอเคครับ วันนี้เรามาซื้อรถกับพี่ชายครับผมตอนนี้เราได้ R3 แต่ว่าได้ R6 ครับผม <laughs> แนวโอเคก็ไม่เป็นไรเราจะเช็คเลขเครื่องเลขคอแล้วก็ดูสภาพโดยรวมอะไรเงี้ยครับ ดูความแน่นของเครื่องดู คอซัปเปอร์อะไรประมาณนี้ครับผม แรกเราก็ดูพวกเลขเครื่องเลขคอก่อน เลขเครื่องเลขคอได้ก็ เราดูพวก ตามคอซัปเปอร์อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็ ควันหินเปิด รถเนี่ยสตาร์ทติดควันขาวต้องไม่ไหลนะครับ ไม่มีควันไหลไม่มีอะไรก็โอเค ก็ดูพวกผ้าเบรกอะไรก็โอเคครับผมได้ไม่มีปัญหา ก็เบรกใหม่หมดครับ แต่ยางเริ่ม มาเครื่องใหม่ ท่อใหม่ ก็มียางเริ่มแตกลายงาบ้างนิดหน่อยก็ตามการใช้งานครับผม อันนี้ที่ให้ได้เท่าไหร่ครับ ไทยพิเศษครับผมไทยพิเศษ
Undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriend.
ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านไป ก็ใครอยากซื้อขาย ใครอยากขายดีกว่า ใครอยากขายก็ทักมาครับ 099-114-5565 ครับ inbox มาก็ได้ เฟซก็ได้ ช่องทางไหนก็ได้อะ
แล้วถ้าใครอยากซื้ออะ
ที่มัน ฮะใครอยากซื้อก็ดูในเพจเอานั่นแหละ
แล้วถ้าใครอยากซื้อ
ผมลงตลอดครับผม แต่รถผมทุกคันผมการันตีเครื่องเกียร์กล่องอยู่แล้ว แล้วก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้วันส่งมอบทุกคันนะครับผม โอเคแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่ารอลูกค้าอย่างนานเลย แล้วแถมรถแค่นิดเดียวเองไม่เป็นไร เราไปต่อได้ก็ให้เขาไปต่อได้นะครับ โอเคงั้นแค่นี้ สวัสดี
That body, baby, show She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.